ครับใส่น้ำใส่อาหารไว้ให้เรียบร้อย นะครับ เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรอีกแล้ว เพราะเราใช้ digital clock timer ตัวนี้นะครับ ตั้งเวลาอัตโนมัติในการ เปิดปิดไฟให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่นกับพวกเขาครับ ตัวนี้เป็นเจ้า digital timer นะครับปลั๊กไฟตั้งเวลา 24 ชั่วโมง ระบบดิจิตอลรุ่น Ts-ET1 นะครับ นี่ สเปคของเขา specify บอกไว้ว่า 230 ถึง 240 โวลต์ไฟบ้านเรา 50 เฮิรตซ์นี่แหละครับ อย่าใช้เกิน 10 แอมป์ โหลด 2,300 วัตต์ นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็โหลดเราก็ไม่เยอะขนาดนี้ นะครับ แต่ในกรณีที่จะไป modify ใช้กับโหลดที่สูงกว่า ซึ่ง ผมนำไปใช้แล้ว ครับ modify ใช้กับโหลดที่ กินกระแสถึงประมาณ 20 แอมป์ซึ่งเกินกว่าสเปคของ Digital Timer ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะ ให้รายละเอียดต่อไป นะครับมันในส่วนการตั้งเวลาของ Ts-ET1 ตัวนี้ นะครับ สามารถตั้งโปรแกรมได้ทั้งหมด 8 โปรแกรมเลยทีเดียว ซึ่งละเอียดยิบ นะครับ การเซตค่าการตั้งค่าก็ไม่ยาก นะครับ ในกรณีที่ เรามีงานที่จะต้องใช้ซึ่งรอบนี้นะครับบังเอิญผมซื้อเครื่องฟักไข่มาฟักไข่ออกมาแล้ว นะครับ แต่เราไม่มีเวลาที่จะอยู่ดูแลเขาต้องเปิดไฟให้ความอบอุ่นเขา ถ้าเราจะเปิดตลอดเวลาก็จะสิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าของเรานั่นเอง นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีตัวนี้มาช่วยในกรณีที่เราไม่อยู่เราสามารถตั้งโปรแกรมในการปิดเปิดไฟ นะครับ ว่าวันนี้เราจะเปิดช่วงเวลา 1 ทุ่ม หรือว่า 6 โมงเย็น ถึงเวลา 7 นาฬิกาตอนเช้านะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาโดยใช้ digital timer ตัวนี้ ช่วยเราได้ เราก็ใส่อาหารใส่น้ำ ไว้ให้เขา เขาก็ลงมากิน เขาก็มา อาศัยโดยที่ นะครับ เราไม่ต้องมาดูแลตลอดเวลา ก็เพิ่มความสะดวกสบายเอาละครับ เรามาดูการตั้งเวลา นะครับ ถ้าเราได้ digital timer ตัวนี้มาใหม่ๆนะครับ ถ้าเราจะ reset เราก็สามารถหาเข็มเล็กๆ หรือว่าปลายปากกาเล็กๆมา reset ตรงนี้ กด reset ได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลา การตั้งเวลาของ digital timer ตัวนี้นะครับ ให้เรากด clock แช่ไว้ ขณะนี้เวลา 12:30 น.นะครับผมก็กด ตัว clock ตัวนี้ แช่ไว้เลยนะครับ กดแช่ไว้เวลา 12 ก็ไปที่ hour ตัวนี้เราก็คลิกที่ กดไป ไล่เวลาไปได้เลย ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นาฬิกา นะครับส่วนนาทีเราก็กด clock แช่ไว้อย่าเพิ่งไป เอาออกกด clock แช่ไว้เวลา34 นาที นะครับ 12 นาฬิกา34 นาทีตอนนี้นะครับ31 32 33 34 นาที นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้วันพุธ นะครับ ตรงไหม นี่ Monday วันจันทร์ก็กดแช่ไว้แล้วเราไปที่ week ได้เลย กดที่ week เนี่ยนะครับก็เลื่อนไปปึ๊บ Tuesday Wednesday เท่านี้เอง นะครับ ในการตั้งเวลาในการใช้งานครั้งแรก นะครับจะได้ ตรงตามความเป็นจริง นะครับ ในส่วน รายละเอียดตัวอื่นเรามาดู นะครับการตั้งเวลา เราตั้งได้ทั้งหมด8โปรแกรม จริงๆที่ผมจะใช้ผมใช้เวลา ในกรณีนี้ผมจะมาเปิดไฟ ช่วงเวลา 6 โมงเย็น นะครับจนถึงเวลา 7 โมงเช้าของอีก วันรุ่งขึ้น นะครับ การตั้งเวลาการเซตเวลาก็ให้เพื่อนๆไปที่ timer ตัวนี้นะครับคลิกที่ timer เห็นไหมครับผมลองคลิกให้ดูก่อนเห็นไหมครับโปรแกรมที่1จะ เห็นว่ามีหมายเลขเลข1เขียนไว้ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเลข1เห็นไหมครับ on แสดงว่าโปรแกรมที่1จะเปิดเวลาเท่าไหร่เห็นนะเรากด timer ซ้ำไปครั้งนึงเราเห็นว่าโปรแกรมที่1ตรงนี้เขียนว่า off จะให้ปิดเวลาเท่าไหร่ เห็นไหมครับแค่นี้ก็สามารถครอบคลุมเวลาที่เราต้องการได้แล้วต่อไปผมคลิกที่ timer กดที่ timer โปรแกรมที่2ก็มี on off กด timer off on off โปรแกรมที่3ที่4ที่5ก็ ไปจนถึงโปรแกรมที่8นะเพื่อนๆปึ๊บโปรแกรมที่8เห็นไหมก็จะ on เวลาเท่าไหร่ จะให้ off เวลาเท่าไหร่ดูตรงนี้ก่อนผมไปโปรแกรมที่1เลย โปรแกรมที่1เราต้องการที่จะให้เปิดไฟให้แสงสว่างให้ความอบอุ่น แก่ไก่ลูกเจี๊ยบที่อยู่ในเล้าของเราเนี่ยครับ เวลา 18.00 น.โอเคน่าจะมืดละเวลา 18.00 น.ให้กดไปที่ timer ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นมี ไปตอนนี้เวลาถูก ยกเลิกไปแล้วกดซ้ำใหม่ปุ๊บเห็นไหมครับ1 on กด on แล้วต่อไปให้ไปที่ hour เวลาเท่าไหร่ดีเวลา 18.00 กดให้คลิกที่ตอนนี้ผมคลิกที่ hour นะฮะไม่ต้องกด timer แช่นะครับเพราะว่าเรากดเข้ามาสู่โปรแกรมที่ 1 แล้ว เวลา 18 นาฬิกา minute นาที 00 ละกันนะครับปึ๊บกดแช่เลยมันจะได้วิ่งเร็วๆ53 54 55 56 57 59 6 0นะ00 18.00 ให้เปิดนะครับ ต่อไปกด timer ซ้ำเพื่อไปให้ปิดเวลาเท่าไหร่ ปึ้ง ครับให้ off เวลา 6 โมงเช้าแจ้งอย่างน่าจะแจ้งแล้ว นะครับก็เวลา ให้ปิด 6:00 นแล้วกันโอเคเอานี่ตรงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ไปด้าน minute นาทีให้เปลี่ยนซิปึ๊บ57 58 59 60เห็นไหมครับอันนี้โปรแกรมที่1นะครับโปรแกรมที่2เอาไหมโปรแกรมที่2ไม่มี on ไม่มีเดี๋ยวจะ reset โปรแกรมที่2ทิ้งไปก่อนเคลียร์โปรแกรมที่2ก็ กดแช่ปึ๊บ นี่นะครับ อ๋อ กดเคลียร์นี้น่าจะหายหมดเลยนะ โอเคครับการที่เรากดเคลียร์นี้ทุกอย่าง ก็คือ reset หมดเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรให้ดูว่าโอเคกดแล้วตัวเลขขึ้นมาเราเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับเริ่มต้นใหม่ในการตั้งเวลาก่อน นะครับดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะได้เกิดความ ช่ำชอง จะได้เข้าใจตั้งเวลา 12:39 น.ให้กด clock แช่ไว้แล้วเวลา 12 นาฬิกาไปเลยครับเร็วๆปุ๊บ 12 นาฬิกากด clock แช่ไว้เหมือนกัน minute เวลาเท่าไหร่นะครับ39 นาที39 นาที38 กด clock แช่ไว้นะครับตอนตั้งเวลาครั้งแรก นะครับต่อไป วันนี้วันพุธไปที่ week เนี่ยครับ Monday Wednesday วันพุธเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเหมือนเดิม นะครับ ไปที่ timer ปึ้งนี่โปรแกรมที่1 timer เราจะให้ on หมายเลข1 on เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะครับ1 on on เวลาเท่าไหร่ 18 นาฬิกา ให้เปิด 18 นาฬิกาเร็วมาก 18 นาฬิกาเปิด กด timer ซ้ำไปเพื่อไปที่ให้เขาปิดเวลาเท่าไหร่ในโปรแกรมที่ 1 ให้ปิดเวลา 6 นาฬิกาไปที่ hour ตัวนี้ครับตึง2 3 4 5 6 6 นาฬิกาให้ปิด 6.00 โอเคเรียบร้อยแล้วกด timer ไปดูโปรแกรมต่อไปที่มีค้างไว้ไหม เดิมผมไปใช้กับ ตัวปั๊มน้ำโปรแกรมที่ 4 เห็นไหมครับเรากด reset ตัวนะ ตัวที่อยู่ข้างตรงนี้ก็ทุกอย่างก็หายไปก็ถูกต้องแล้วนะครับขั้นตอนแรกต้องกด reset เลย ครับ8โปรแกรมไม่มีเขาก็จะวนมาโปรแกรมที่8 on off โปรแกรมที่1ล่ะเริ่ม18ปิด เวลา06นะครับ เราก็จะได้ประหยัดไฟด้วยไม่ใช่เปิดทั้งวี่ทั้งวันเราไม่อยู่กลางวันก็เปิดความร้อนไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เนี่ยแสงสว่างก็ไม่ต้องใช้แล้วในเวลากลางวันเราก็ได้ประหยัดไฟด้วย digital timer ตัวนี้ วันยังไม่ได้ตั้ง นะครับ เรามาดูเวลานะครับตัว timer ตัวนี้เราจะเห็นว่าเราตั้งให้เปิดเวลา 18 นาฬิกา ให้ปิดที่ 6 โมงเช้า นะครับ ก็จะ off ทันที เพื่อนๆจะเห็นว่าวันที่อยู่ด้านบนเนี่ยเราสามารถจะให้เปิดปิด วันไหนเห็นไหมครับลองตอนนี้อยู่ใน โหมดของ timer โปรแกรมที่1นะครับ ไป timer โปรแกรมที่1ให้อยู่ในโปรแกรมที่1ก่อนแล้วกด week ไป นะเราสามารถให้ on off วันไหนก็ได้ เลือกวันได้ หรือจะเอาเป็นแบบ ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday แล้วก็ Sunday ผมเอาทั้งหมดเลยนะครับให้อยู่ในโหมดนี้โอเค ก็ถือว่า ตรงนี้ เห็นไหมครับถ้าเราอยากจะมาย้อนดูว่าเราตั้งเวลาไว้ปุ๊บเห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ในส่วน อีก2ปุ่ม ที่เรายังไม่ได้ใช้เห็นไหมครับเพื่อนๆมาดูปุ่ม on auto off เนี่ยปุ่มนี้นี่เขาเขียนว่า on auto off ปุ่มนี้เวลาเรากดซ้ำไปเห็นไหมครับมันจะเหมือนให้เรา manual ได้ manual off อันนี้คือปิด สั่งปิดเปิดตรงนี้ได้เลย manual off ก็คือปิด auto นี้ก็คือ ตั้งไว้ให้ทำตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้ตอนนี้ผมใช้แค่1โปรแกรมเท่านั้นเองก็เพียงพอแล้ว นะครับ ครับ เรา กดอีกครั้งนึงก็เป็น manual on อันนี้คือปิดเปิดตลอดเวลา อันนี้เปิดไว้เลย ยาวเลย ถ้าเราต้องการมาปิดเปิดตัวเราเอง ด้วยตัวเราเองนะครับ manual on นะอยู่ในโหมด auto อยู่ใน manual off นี่คือปิด อย่าลืม เวลาเราจะออกไป เราต้อง ยืนยันว่าเราอยู่ที่ auto นะครับ มันจะได้ตามโปรแกรมที่เราได้ตั้งไว้ข้างต้นนั้นแล้ว นะครับ ในส่วนของ Random ตัวนี้ถ้าเราคลิกที่ Random เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า Random ขึ้น จะทำก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ ก่อนเวลาที่เราตั้งไว้นั่นเอง ซึ่งโหมดนี้เราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เราก็กดซ้ำไป Random ออกให้อยู่ในโหมด Auto เห็นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา ตัว Digital Clock Timer ตัวนี้ไปใช้งานได้แล้ว นะครับ อย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยสเปคบอกไว้เลยว่า ใช้ไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ 2,300 วัตต์ ในกรณีที่เพื่อนๆจะนำไปใช้ กับโหลดที่เยอะกว่าล่ะทำอย่างไรนะครับ ผมก็ โดยใช้ ตัวดิจิตอลตัวเนี้ย ไป drive magnetic 1 ตัว ซึ่ง magnetic ตัวนี้สเปคสามารถรองรับกระแส contact ของเขา ได้ถึง 20 แอมป์ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ เอา magnetic ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าปลั๊กแล้วก็ ไปต่อใช้โหลด ที่กินกระแสถึง 20 แอมป์ได้เลย มาดูการต่อใช้งาน Digital Timer ตัวนี้ นะครับ เรารู้ว่าปกติถ้าเรามีโหลดไม่เกิน 10 แอมป์ 2,300 วัตต์เราก็สามารถไปเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลย ตัวนี้ครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านไว้เมื่อถึงเวลาตามที่เราตั้งไว้ นะครับ เขาก็จะให้ output 220 โวลต์ตัวนี้ออกไป เราก็ไปใช้งานได้เลย เราก็ไปสั่งปิดเปิดอุปกรณ์ได้ ตามเวลาที่กำหนด เห็นไหมครับว่าเราเสียบปลั๊กไฟบ้านไว้ด้านนี้นะครับ พอได้เวลาก็จะมีไฟออกมาจากทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอมีไฟออกมาทางด้านนี้ เห็นไหมครับ ผมต้องการให้ รับโหลดได้เยอะๆ ตัวเดิมที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อถึงเวลาก็จะมีไฟออกมาทางด้านนี้ ผมก็เสียบ สายนี้ เพื่อให้เขามาได้ให้ magnetic ตัวนี้ทำ magnetic ตัวนี้ก็จะเราต่อ AC ไว้ด้านนี้ใช่ไหมครับก็จะดูดปุ๊กเข้าไปแล้วก็ให้220ออกมาที่ตัว ปลั๊กด้านนี้เราก็สามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้เลยตัวนี้ผมต่อตรงไว้ แต่สามารถทนกระแสได้ถึง20แอมป์เนื่องจากคุณสมบัติของหน้าสัมผัสของ magnetic ชุดนี้นะครับ ในส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราจะให้ ต่อไฟ220ไว้เลย นะครับเพื่อ220ก็ให้เลี้ยง ตัว timer ตัวนี้ นะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเห็นไหมครับผมจะเสียบไว้แบบนี้ นะครับ พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้ก็คือเวลา 18 นาฬิกา ก็จะมีแรงดัน220ออกมาที่นี่ จะไปขับ magnetic นะครับ magnetic ก็ขยาย contact ออกไป นะผมต่อไว้เพื่อจะได้เสียบด้านนี้ได้เลยก็เอาด้านนี้ นะครับด้าน output ที่ออกจาก magnetic ต่อไปด้านนี้ เราก็สามารถเสียบปลั๊กไปใช้งานได้ครับณตำแหน่งนี้ก็เอาไฟ AC 220 โวลต์ใส่เข้าไปเลยนะครับ220 โวลต์ก็เพื่อ นะครับให้ไปเลี้ยงชุดนี้ นะครับพอหลังจากนั้นก็มี output ออกไป output ก็สามารถสายเนี้ยทนกระแสได้ 20 แอมป์ ต่อไปใช้งาน นะครับอันนี้ในกรณีที่เรามี ความต้องการที่จะใช้ โหลด เยอะๆนะครับ ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยที่เราจะนำไปใช้งาน ครับนี่ติดตั้งใช้งานนะครับ แทนปลั๊กตัวเดิมต้องคอยเสียบ ถอดเข้าถอดออกอยู่ตลอดเวลา ครับเมื่อติดตั้ง โดยใช้ digital timer ตัวนี้แล้ว นะครับเราก็จะสามารถทดสอบใช้งานได้เลย นะครับก็ติดตั้งไว้ลักษณะนี้ อันนี้สาย AC เข้ามานะครับ Timer ตอนที่เราใช้งานเราก็ดูว่าเราตั้งเวลาไว้ถูกต้องไหมมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ18 ทุกวันเลย นะครับ โปรแกรมที่ 1 ให้เปิด 18.00 ปิด 6.00 ตอน 6 โมงเช้าโปรแกรมอื่นไม่มี เพื่อนๆจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ โอเค เวลาเราจะเปิดใช้งานเราก็คลิกไว้ที่ clock เนี่ยให้โชว์เวลาปกติตอนนี้บ่าย 3:39 นาที นะครับ ทดสอบการทำงาน นะครับลอง ดูนี้ที่หลอดไฟนะครับ ปุ่ม นี้ ไปที่ Manual On Manual Off ก่อนนะฮะ เห็นกันชัดปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ Magnetic ทำงาน ในกรณีที่ว่าโหลดเราเยอะๆนะครับถึงใช้ Magnetic ตัวนี้ นะครับถ้าหลอดไฟหลอดเดียวก็ไม่มีปัญหาใช้เฉพาะไอ้ตัว timer ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ ครับ Manual on ต่อไปเวลา off ก็ manual off เวลาการใช้งาน กดไว้ที่ clock อย่าลืมนะครับสำคัญเลย เวลาตั้งตอนนี้ manual off ให้ไปที่ auto นะครับนี่อยู่ที่ auto โอเค เรียบร้อย เท่านี้นะครับ เราก็สามารถ มีตัวตั้งโปรแกรมอัตโนมัติใช้งานได้ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไปประยุกต์ใช้งานกันตาม ที่ต้องการ อวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขตลอดปีตลอดไป ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ